แล้วมหานรกนี่เป็นของกลางนะ เหมือนโลกใบนี้ก็เป็นของกลางที่ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์อยู่บนโลกใบนี้ มหานรกเหมือนกันเพราะกิเลสตัวเดียวกัน มีโลภะโทสะโมหะ อยู่ในใจของมนุษย์ไม่ว่าความเชื่อจะแตกต่างกันเพียงอะไรก็ตาม การกระทำทางกายวาจาและใจเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิบากกรรมเดียวกัน เนื่องจากทุกคนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการกระทำดังนั้นความรู้เกี่ยวกับเรื่องมหานรก ที่ต่อไปจะทำเป็นมินิซีรีส์นี้จึงเป็นความรู้สากล ที่ทุกคนควรจะศึกษาไว้ เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ไม่งั้นเราจะได้ยินแต่ว่า นรกสวรรค์ ตายไปอยู่บนสวรรค์แต่เรายังไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง นรกเป็นยังไงยังไม่รู้นี่ เดี๋ยวเทพเจ้าลงโทษไปนรก เราก็ยังไม่รู้มันเป็นยังไง ใช่ไหมจ๊ะ ทั้งทั้งที่เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีนู้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ท่านเคยเปิดให้ดูครั้งหนึ่งนะ นี่ เปิดให้ดูทีเดียวนี่ แต่ความทรงจำของมนุษย์เห็นไหมจ๊ะ มีจำกัด ช่วงนั้นกลัวบาป แล้วก็อยากทำบุญแล้วก็อยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเห็น พุทธานุภาพ ในช่วงนั้น ทั้งเทวดาทั้งมนุษย์แล้วก็สัตว์นรก ต่างเห็นซึ่งกันและกันเลย เปิดโลก แต่ต่อมาเนี่ย มันก็เลือนๆลงไปเรื่อยๆ ผู้ที่เห็นก็เล่าทรงจำมาต่อมาแล้วก็ ตายไปละโลกไป ผู้ที่ทรงจำไม่ได้เห็นเนี่ย สิบปากว่าก็ไม่เท่ากับตาเห็น ก็เชื่อก็มีไม่เชื่อมึงเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง ตอนแรกก็เชื่อหมดตอนหลังก็เชื่อมาก ตอนหลังก็เชื่อมั่งตอนหลังไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็ จึงได้ทำบาปอกุศลกรรม แล้วตอนหลังตอนในสุดนรกสวรรค์ก็จะหายไป บางคนก็บอกไม่มี บางคนบอกมีอยู่เฉพาะในอกสวรรค์ในอกนรกในใจ บ้างก็ว่าเอาสวรรค์มาล่อนรกมาขู่ บ้างก็ว่ามันน่าจะมีนะอะไรต่างๆพูดเผื่อๆไว้ นี่เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความรู้สากลที่ทุกคน ต้องศึกษานะ